สวัสดีครับกับวันที่ สิบสอง นะครับ วันนี้เราจะมาแบ่งปันสิ่งดีๆให้กับผู้ประกอบการ แล้วก็ให้กับทุกๆคนนะครับที่มีทัศนคติบวกที่จะสู้กับชีวิตเพื่อที่จะได้รับโอกาสใหม่ๆ เข้ามาหาตัวเองนะครับ วันนี้ก็จะมีอีกหนึ่งกรณีจะมาแบ่งปันกันนะครับว่า ในกรณีถ้าเกิดว่าเราได้รับงานมาชิ้นหนึ่ง มีคนอยู่สองคน คนหนึ่งทำงานแค่ แปดสิบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของงานอันนั้น คนคนนี้ประสิทธิภาพ ความภาคภูมิใจ หรือว่าผลงานที่จะได้ออกมาเนี่ย มันก็ไม่มี แต่กับอีกคนหนึ่ง เมื่อได้รับงานชิ้นเดียวกันมา ทำร้อย ร้อยยี่สิบ ร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งสร้างความว้าว สร้างการพัฒนาการ สร้างมุมมอง สร้างความแปลกใหม่ ให้กับหลายๆคนที่ได้เห็นได้สัมผัส เพราะฉะนั้นโอกาสต่างๆก็จะเข้ามาอยู่ที่คนที่สอง และเขาได้มีการพัฒนาการ การเรียนรู้ การมองก้าวข้ามจากจุดเดิมๆที่เคยทำอยู่ซ้ำซาก แต่ในกรณีที่คนแรก เขาจะไม่กล้ารับงานที่ใหญ่กว่าเดิม และเขาจะรับงานมูลค่าน้อยลงเล็กลงเล็กลงจนไม่มีพื้นที่ที่ใครอยากจะมอบหมายให้เขารับผิดชอบงาน เพราะฉะนั้นนะฮะ เราลองทำไปเลยครับ สิ่งที่ได้รับมาทำให้เต็มที่ ทำให้เต็มความสามารถ ทำให้สุดกำลัง โดยที่ยังไม่ได้หวังผลนะครับว่าผลลัพธ์จะได้อย่างไร เพียงแต่ว่าขอให้ท่านทำงานจบแล้วเกิดความภาคภูมิใจ คนที่มอบหมายมาให้ท่านเกิดความภาคภูมิใจ หลังจากนั้นนะครับ สิ่งต่างๆมันจะไหลมาเทมาหาท่านเองโดยโอกาสต่างๆ คนอื่น คนข้างนอกมองอยู่ว่าใครทำดี ใครวางเฉย เพราะงั้นเรามาเลยเริ่มต้นกันเลยดีกว่านะครับ อันนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ โอเคนะครับ สามสิบ ครั้งนะครับ เพราะงั้นวันนี้มีคำคมมาให้ครับ เมื่อเจอคนดีๆ ให้เรียนรู้ว่าเขาทำอย่างไรถึงเป็นคนดี แต่เมื่อเจอคนเลวๆ ให้เรียนรู้เหมือนกันครับ ว่าเขาทำอย่างไร เราจะได้ไม่เดินซ้ำรอยของเขานะครับ ฝากทุกคนเอาไว้นะครับ ขอบคุณครับ